โอเคค่ะ ต่อมานะคะเรากำลังจะทำนายดวงชะตาในสัปดาห์หน้าก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่อาทิตย์ที่ 12 มกราจนถึงวันเสาร์ที่ 18 มกรานะคะ เรามาดูกันว่าดวงของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เอาละขอดูหน่อยค่ะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่พยายามบอกอะไรในดวงอาทิตย์หน้าของคุณนะคะโอเค ขอ3ใบนะคะ 3ใบนะคะ ใบแรก Knight of Swords นะคะ ใบที่2 Strength นะคะ แล้วก็ใบที่3 Nine of Swords นะคะ หรือว่า9ดาบนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาของคนวันจันทร์นะคะ จะมี2ใบที่เป็นไพ่ดาบเนาะ แล้วก็มีอีก1ใบนะคะ ที่เป็นไพ่ของ Strength หรือว่าความแข็งแกร่งนะคะ สิ่งที่ไพ่พยายามจะบอกกับคุณในอาทิตย์หน้าก็คือ คุณกำลังต่อสู้แล้วก็มีความจะต้องใช้อะไรนะ discipline ระเบียบวินัยเนาะ ในการที่จะต่อสู้อาจจะหมายถึงการทำงาน การดำเนินชีวิต การหาเงินเพื่อมาเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้ในครั้งนี้นะคะ คุณก็กำลังรู้สึกว่าคุณเป็นกังวลอยู่ละ อันนี้ไพ่ตัวนี้นะคะก็คือ Nine of Swords นะคะ 9 ดาบเป็นภาพที่พูดถึงความกังวลเนาะ จากการต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เรื่องของงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ Strength พูดถึงผู้หญิงที่มีความฉลาดนะคะ สังเกตได้จากตัวเหมือนเป็นสัญลักษณ์ Infinity บนหัวเนาะ ผู้หญิงคนนี้มีความฉลาดนะคะ เขานั่งอยู่ข้างๆกับสิงโต สิงโตเนี่ยเป็นลักษณะของเจ้าป่าเนาะ เป็นสัตว์ที่เหมือนกับอยู่บนสุดของลำดับชั้นของสัตว์ละ แล้วก็มีความดุร้าย แต่ผู้หญิงคนนี้สามารถนั่งอยู่ใกล้ๆได้นะคะ ก็คือว่านอกจากที่เขาจะมีความกล้าหาญแล้วนะคะ เขาก็ยังมีความเมตตาให้กับสัตว์เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องใช้ในการต่อสู้ ในอาทิตย์สัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้คุณใช้สติปัญญาแล้วก็ความเมตตานะคะสำหรับต่อสู้ในอาทิตย์หน้าแล้วก็ เรื่องของความกังวลเนี่ยก็ขอให้ลดลงเนาะไม่ต้องกังวลไปค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่ก็คือสติปัญญาความเฉลียวฉลาดและความเมตตาเนี่ยก็จะสามารถผ่านอาทิตย์หน้าไปได้อย่างราบรื่นแน่นอนค่ะ ก็ขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ